แล้วขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม UNDEFEATED เกมแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห เมืองระเบิด อะไรอะตัวอะไรอะฮอนยุนนี่ว่า มันฮอนยุน เฮ้ย จะเท่เกินไปละ มึงโดนกูแน่ ไอ้หุ่นยนต์ กดไงก่อน แบบไม่เคยเล่น กดอะไรดี อันนี้คือปุ่มเลย อ๋อ โอเค แล้วอ้าว โอ้โห โอ้ เมืองระเบิดหมดแล้ว เกินไปไหม ไอ้หุ่นยนต์ F คือ เฮ้ย มีท่า โอ้ F ยังอีก นี่ไงอ่ะ กดเฟี้ยว มา มึงมา มึงมา โอเค เอ๊ะ move on ไปด้วยเหรอวะ มา เฮ้ย กูนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆ ไงอ่ะ ไงอ่ะ กูจะไปดับไฟปะกูไปดับไฟเหอะ โอ้โห มึงก็รู้ว่ามันสู้ไม่ได้ กูมันเทพเนาะ คุณผู้ชมดูมัน อ่ะ กูยืนให้ตีเลยอ่ะ
A few moments later.
เรียบร้อย ปิว เฮ้ย กูจะเดินไม่ดับไฟ <laughs> ก็ดับไฟแล้ว เฮ้ย เนี่ย มึงเก่งนะ มึงไม่มาเองล่ะ เฮ้ย เอาละ เอาละ หัวหน้าเริ่มมา อ้าว อ้าว มึงหนีหรือไง ได้ดิ เจอกัน แล้วเป็นภาษาอะไรอะ ภาษาจีน แต่ให้กูเลือกภาษาญี่ปุ่นกับเกาหลี อะไร Q E R Q Q ขึ้น E ขึ้น E ขึ้น Q ลง ชิป ตัว R มากำลังใช้ความตั้งใจในการเล่น อย่างสูงเอ้ยให้เขาตีหน่อย เขาตีหน่อย อะไร อ๋อคลิกนี่ บัฟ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  โดนไปโดนไปโดนไป นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวลูกเตะซาลาตัน อะไร กูนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่ดีจริงๆ
Easy!
โอ้ย ปล่อยตัวกลางอากาศแล้วแบบลงมาต่อยตุ้ม เฮ้ย ไปชนมายืนดูกัน มายืนชมการแสดงนี่ว่า อันนี้พวกมึงไม่กลัวเลยแล้วหุ่นยนต์เนี่ยฮะ เปียว ไปละ กูเลือกจะเชื่อมึงต้องวิ่งวนก็มาแบบมันเท่ไง โอเคมันเท่แหละ มาละติดตุ๊ดติดตุ๊ดตุ๊ดอะไร
ค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้
เออ อะไร เริ่มแรกกูทำอะไร มา ซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงมาละ เจอกัน อู้ มันท่าแล้วเนี่ย ผมเด็กกูมันชี้เลยตัวเนี้ย ความไวแสง ไวเสี่ยงหรือเปล่า กับตัว F ไหม โอเค ให้กูอุ้มลงไปไหมอ่ะอ้าว อีนี่มีพลังก็ไม่บอกมึงเดินลงไปเองเลยนะ อุ้ย อะไรอ่ะ เมืองนี้อาชญากรมันเยอะดีจริงๆกูไปทำอะไรต่อ แล้วแมปกดอะไร กูว่าไอตัวเนี้ยไอซูเปอร์แมนตัวเนี้ยกูว่ามันเป็นคนแบบทำลายเมืองเองแล้วล่ะ tutorial อะอะไร บอกให้กูกดอะไร โอ้ frame rate ฉันเหลืออยู่40งง งง อะไร จุดต่อไปอยู่ตรงไหน เฮ้ เฮ้ยนี่มันนักทำลายล้างดีจริงๆอ่ะ แล้วที่ต่อไป มาละ แล้วกูอ่านภาษาเกาหลีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรไม่ออก โอ้มันอยู่ข้างบนแล้วนะ เฮ้ยเฮียมีพันตึกแล้วแบบอันนี้ด้วย tutorial เอ๋ อ๋อนี่ผมกันละ มา ความไวแสง เสี่ยงว่ะ ถึงเสี่ยงหรือเปล่า ผมไม่รู้มันบินไวเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าไวอยู่ แตกเพลงโค้งเพลงเลยวะ ตุ้ง แล้วผมมาอัดคลิปดึกโดนยุงกัดอีกโอ้สุดยอด Fucking mosquito Fucking mosquito อะไรอะ สักรอบนึง แล้วเราก็จะไปปิดคลิปกัน เฮ้อ มันเท่ว่ะ บินกัน งั้นเราไปบินเล่นกันสักรอบแล้วกัน โอ้ย มาละ ฮาร์ดเลยเหรอ มาด้วยความไว อยากให้แบบถ้ามันมีเฟสขึ้นเรื่อยๆแล้วแบบเราต้องแบบไปให้ทันเวลาอะไรเงี้ย โอ้ย เต็ม เออเท่อะ อะไร ถ้าเงากูหายไปไหน เราไปหาที่ปิดคลิปกันดีกว่า หวานนะ เอาละคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ มี เราต้องไปช่วยคนก่อน ก่อนที่เราจะมาปิดคลิป ไม่ได้ เราคือฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่ <laughs> คนเคยฟังก็น่าจะ นี่เรามาเก็บคลิปข้างๆนี่เลยดีกว่า มึงไม่เก็บเลย โอ้โห สุดยอด เอาละคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปพบกันใหม่คราวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย